ดีจ้า วันนี้คุณอยู่กับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลง Deck Profile ที่ห่างหายกันไปเนิ่นนาน เรียกว่าหลายวันอยู่นะครับผมก็จะได้ลงแต่ละทีเนาะเพราะว่า ตัวผมเนี่ยตอนนี้คือปิดเทอมนะก็กลับมาอยู่บ้านนะครับผมส่วนการ์ดก็ทิ้งไว้อยู่หอนะก็เอามาได้แค่บางส่วน ซึ่งมันไม่สามารถเอามาจัดเป็น deck ได้นั่นแหละนะ ก็ คือช่วงนี้ได้กลับไปที่หอมาครับผมก็เลยได้จัด deck มา9 deck นะครับผมเอามาถ่าย deck profile ลงให้ดู แบบว่าเยอะๆแบบเต็มอิ่มให้จุใจไปเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น deck พระเจ้านะครับผมของสีแดงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ์ดข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มจากใบแรกนะครับผม แป๊บนะขอปรับโฟกัสกัน มังกรถุย เปิดมาก็มังกรเลยกู มังกรต้นกำเนิดแห่งสีแดงอามาเทเรสึนะครับผมก็เอฟเฟกต์ของเขาก็คือเมื่ออัญเชิญนะถ้าจ่าย cost ดั้งเดิมจ่าย cost ดั้งเดิมคืออะไรคือการจ่าย10นะครับผมแล้วสามารถลดได้ตามที่เขาระบุไว้นะในที่นี้ก็คือลด gem แดงได้6ใช่ไหมก็จ่าย10ลด6อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถึงก็คือการจ่าย cost ดั้งเดิมเหมือนกันนะครับผมมันจะเป็นนอกแบบจ่าย10เต็มเพื่อลงนะอันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็คือสามารถลดได้ก็ถือว่าเป็นการจ่าย cost ดั้งเดิมเหมือนกัน แล้วก็เมื่อจ่าย cost ดั้งเดิมลงมานะครับผมทำลาย spirit ultimate ทั้งหมดยกเว้นสปิริตนี้นะครับผมก็จะยืนเดียวๆเหลือตัวเดียวบนบอร์ดกับ Nexus นะครับผมสำหรับใบนี้ถ้าลงแบบจ่ายเต็มได้เนาะจ่ายไม่สิ เขาเรียกว่าจ่ายคอร์สดั้งเดิมได้แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล3นะครับระหว่างซิลตัวนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับผม ตัวนี้มี3 gem นะ3 gem แดง โคตรเท่ใส่มา3ใบนะครับผม โอเคโอ้ยกล้องสั่นหน่อย ต่อไปนะเป็น Judgment Dragonis นะครับผมก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยเมื่อเริ่ม step นะครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดสีแดงบนมือเพื่อใน turn นี้สปิริตของเราทั้งหมด BP บวก 5,000 นะครับผมเอฟเฟกต์นี้ค่อนข้างกากนะไม่ต้องมาสนใจหรอกต่อไปคือเอฟเฟกต์เลเวล23ครับมี rage นะครับผมอันนี้ก็กากนะไม่ใช่ทุเรศว่ะ แต่ว่าก็ดีอยู่ส่วนเอฟเฟกต์ที่เก่งจริงๆก็คือเอฟเฟกต์เลเวล3ครับเมื่อตี้หลังจากจบ turn นี้เข้า turn เราอีกครั้งนะครับผมเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้เพียงเกมละครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือได้ turn ใหม่นะตัว return นะครับผมสำหรับใบนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่ใส่มา3ใบ ต่อไปนะครับผมวัวนะครับผม เอาลันไบซันนะก็ เบอร์ซิลนะครับหลังจากเราเสีย life เท่าไรไม่เกิน3ลงตัวนี้แล้วก็เอา soul core เบอร์สปิริตเราไปแปะไว้ที่ life ได้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์มาลงนะครับนำ spirit ultimate คู่แข่ง1ตัวกลับไปใต้ deck นะแล้วก็ระหว่างซิลเลเวล23 Fortress นะครับใน turn ของคู่แข่งเนี่ย สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสีมงกุฎในรูปแบบฟื้นสภาพของเราทั้งหมดจะมารับเอฟเฟกต์คู่แข่งสำหรับ deck นี้ก็มีแค่ตัวนี้แหละ <laughs> มีแค่ตัวนี้แล้วนะใส่มา3ใบ ก็ใส่มาทำไม ก็ใส่มาให้ตัวนี้มัน ซิลได้แค่นั้นแหละ เพราะไม่มีตัวเอาโซคอวางไรละใส่หนูมาก็รู้สึกว่ากากไปใส่ตัวนี้ดีกว่าเป็น burst ด้วยอะ ต่อไปนะครับเป็นนกดึกดำบรรพ์ฟินิกเซียสแบบรีเวอร์นะครับใบนี้ก็อาจจะเป็นใบที่ทุกคนมองข้ามนะสำหรับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะ ก็เอฟเฟมาลงครับทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 6,000 คู่แข่งทั้งหมดนะแล้วก็ถ้าทำลายได้นะครับผมนำคอวอย2เม็ดวาง reserve เราแล้วก็เอฟเฟกเลเวล2 3ทุยมีแค่เลเวล2เลยหลอนเอฟเฟกเลเวล2เมื่อตีหรือป้องกันนำคอวอย1เม็ดวางสปิริตเรานะครับผม ใส่มา2ใบนะ ต่อไปนะครับผมเป็นมังกรเมทาไคลอนนะครับผมก็เมื่อลงทำลายสปิริต BP ไม่เกิน 5,000 คู่แข่ง1ตัวเพื่อจั่ว1แล้วก็ อะไรมารัดเขียวนะครับ1เม็ดได้คอวอย1เม็ดแล้วก็รัด gem เขียว2เม็ดได้คอวอย1เม็ดก็คือถ้ามี gem เขียว2เม็ดในสนามก็ลงมา ก็ได้คอ2เม็ดนะแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มล่างโจมตีนะครับ BP บวก 3,000 ไม่ได้ใช้เราเอฟเฟกต์เนี่ยกาก สาม ต่อไปนะครับผมเป็นเซ็กเทนลูริออเทอร์นะก็เมื่อลงนำคอวอยวางบนสปิริตสีแดงของเรา2ตัวตัวละเม็ดนะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2ตัวนี้ทั้งสีทั้ง gem ถือว่าเป็นสีแดงด้วยแล้วก็ มือเราไม่รับผลเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับผม ก็คือเป็นตัวกันมือนั่นแหละนะใส่มา3ใบ โอเคสำหรับใบนี้ก็จะเป็นใบที่ถ้าใครได้ติดตามในเพจก็จะเป็นใบที่ผมเอาโชว์หน้าปกนะก็ ที่แบบถ่าย deck กองรวมๆกันนั่นแหละก็รู้นะครับว่าเป็น deck ที่เรานะปิดบังไว้ก็คือ deck อะไรบ้างนะก็คือ deck นี้นั่นแหละ ในภาพจะพูดทำไมว่างงนี่เลยก็ตัวนี้นะครับคาเมเลพุทก็ เลเวล12 main step ของเราเนี่ยขณะที่เราจะทำการอัญเชิญสปิริตคอตั้งแต่7ขึ้นไปเนี่ยสปิริตนี้จะได้ gem แดงเพิ่ม2เม็ดครับก็คือจะเป็น3เม็ดนั่นเอง เอาไว้ลงตัวใหญ่ๆอย่างไออามาเทซึกับจัดเมนดาโกนิสนั่นแหละ สมา3ต่อไปเป็นโฮมุระอิทาจินะครับก็เอฟเฟกต์ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะทำให้คอของตัวนี้เป็น0เม็ดไม่ได้แล้วก็ main step ของเราตัวนี้ได้ gem เขียวเพิ่ม1เม็ดนะครับผมใส่มา3ใบ โอเคสปรีมีแค่นี้ต่อไปส่วนของ Brave นะครับผมก็ดาบอบิสอโพคาลิปนะครับผมเมื่อลงนะครับใน turn นี้สปริตของเราทั้งหมดจะถือว่าเลเวลตันนะแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อลงล่างนะครับผมคู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst แล้วก็ magic สีอื่นนอกจากสี gem ในสนามได้นะครับผม ก็อย่างเช่นถ้ามีแต่ถ้าในสนามมีแต่ gem แดงเนาะ คู่แข่งก็จะไม่สามารถใช้ burst แล้วก็ใช้ magic สีอื่นได้นะครับผม ใส่3ใบนะ ต่อไปนะครับผมหุบเหวร้อยปราชญ์แบบรีเวอร์นะก็ดอสเต็ปเล่าจบบน1ทิ้ง1นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2ดอสเต็ปของเราจบบน1ไม่ต้องทิ้งนะแล้วก็เมื่อ life ไม่เกิน2นะครับผมได้จั่วอีก1ใบด้วยนะ ใส่มา3ต่อไปเป็น Volcanic Break นะครับผมทำลาย Nexus คู่แข่งทุกใบแล้วก็จั่ว1ตาม Nexus ที่ทำลายได้นะแล้วก็แฟตนะครับใน turn นี้สปิริต1ตัว BP บวก 3,000 นะครับ ใส่มา3ใบเลยสำหรับใบนี้ ต่อไปเป็น Burst Wall นะครับผม2ใบเอาไว้ call turn เนาะ แล้วก็ Diamond Wall นะครับใส่3ใบไปเลยเอาไว้ดีดอะบางเผื่อบางตัวมันไม่โดนเอฟเฟกต์ทำลายนะแล้วก็3ใบสุดท้ายครับ Burst Door เอาไว้จั่ว โอเคนะครับ ต่อไปก็คือวิธีเล่นนะก็วิธีเล่นเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับผม ก็คือเราต้องเน้นฟาร์ม core ไปก่อนนะก็จากที่เราเห็นเนี่ยเราจะมีสปิริตฟาร์ม core เยอะมากก็จะมีไอตัวนี้ฟาร์ม core ไอตัวนี้ก็ฟาร์มไอตัวนี้ก็ฟาร์มนะความจริงมันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันฟาร์มได้เยอะไงcore ตัวนี้แบบก็ได้2เม็ดนะสูงสุด2เม็ดอ่ะหรือไม่ได้เลยไอตัวนี้ก็สูงสุด2เม็ดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันก็ลงมาสูงสุด2เม็ด มันได้2เม็ดนั่นแหละมันไม่มีต่ำสุดหรอก แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์เมื่อตีป้องกันจะได้ core ด้วยก็เราต้องฟาร์ม core ไปก่อนนะครับเพราะว่าสปิริตที่เป็น key หลักของเราเนี่ยมันคอ10นะแล้วมันลงยากด้วยนะเราจะมีแบบว่า ตัวนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับการช่วยในการแบบว่าทำให้รัดติดแล้วมี gem เขียวด้วยทำให้ตัวนี้ลงง่ายอะไรเงี้ยไอตัวนี้ด้วยนะครับก็เอาง่ายสปิริตอ่ะมันไม่มีอะไรมากหรอกถ้าไม่ใช่ไอพวกเอ็กแลนะก็คือที่เหลือเป็นแค่ตัวฟาร์ม core เฉยๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำลายนิดหน่อยนะเป็นตัวตั้งบอร์ดเฉยๆนั่นแหละตัวนี้ก็แค่เอามาลด gem นะครับผมแต่ก็มีประโยชน์อยู่นะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเล่นท่าจั่วนะครับผมท่าจั่วหลักๆก็จะมีใบนี้ Nexus แล้วก็มี Burst Door นะครับผมจั่วก็มีแค่นี้ไอตัวนี้ก็จั่วนะ ก็วิธีจั่วก็ ไม่ใช่วิธีจั่วเอาง่ายๆก็ deck นี้เน้นฟาร์ม core เน้นจั่วแล้วก็ลงแล้วไหม สองตัวนี้ ต้องลง2ตัวนี้ให้ได้นะครับลงตัวใดตัวหนึ่งนี่ค่อนข้างจะแบบถ้าในสถานการณ์ที่เกมมันตึงแล้วเนี่ยลงตัวใดตัวหนึ่งนี่อาจจะไม่ชนะนะ แต่ก็อยู่ที่สถานการณ์อีกที่เดี๋ยววิธีเล่นแบบแล้วบอกท่าไม่ตายเลยดีกว่านะ ท่าไม่ตายก็คือ อย่างแรกเนี่ยถ้าแบบ combo สุดๆเลยนะก็ เอาจัดนี้แล้วไงเอาจัดเมนต์นะครับผมลงมา ไม่สิเปิดด้วยอามาเทสึเลยเปิดด้วยอามาเทสึนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ของอามาเทสึเนี่ยมันจะทำลายสปิริตทั้งหมดในสนามทั้ง spirit ultimate ใช่ไหมก็จะทำให้บอร์ดโล่งนะครับตัวไหนไม่ตายนี่ก็คือเราซวยไปเลยนะ ก็เราจะมีวิธีกันมันไม่ตายก็คือเรามี Diamond Wall นะครับเอาไว้ดีดนะ ก็นั่นแหละก็นี่เป็นเหตุผลที่ใส่ Diamond Wall มาถึง3ใบเลยนะครับไม่ได้เอามากัน life แต่อย่างไรนะเอามาดีดพวกที่ไม่รับผลสีแดงแหละอะไรประมาณนั้นแหละไม่ถูกทำลายอะไรเงี้ยเราก็ดีดแม่งเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ในกรณีที่สนามแบบ มันโล่งแล้วแบบ spirit ultimate มันไม่มีแล้วนะครับผม อาจจะทำให้ยังเหลือ Nexus อยู่เราก็จะทำการใช้ใบนี้นะครับผม Volcanic Break คือการเรียกว่า ทำลาย Nexus คู่แข่งแล้วก็เป็นการ์ดที่ทำให้เราได้จั่วด้วยนะในกรณีที่แบบ เรา หาจั่วอยู่เราก็เอามาทำลาย Nexus ค่อนข้างจะได้เปรียบนะสำหรับวันนี้ได้ทั้งทำลาย Nexus แล้วก็ได้ทั้งจั่วเนาะคือแบบทำลายทุกใบของคู่แข่งอะไรเงี้ยค่อนข้างจะคุ้มเลยพอหลังจากที่ Nexus ถูกทำลายแล้วก็สนามอีกฝ่ายโล่งนะครับผม การ์ดที่จะต่อเสริม combo ให้เราก็คืออันนี้ครับ Abyss Apocalypse ก็จะทำให้เราไงตอนลงมาเนี่ยไอ ทำให้อามาเทราสึมันเป็นเลเวลตันนะก็ การทำให้เป็นเลเวลตันเนี่ยไม่สำคัญสักเท่าไหร่จะสำคัญตรงที่ว่าเรา seal อยู่หรือยังตอนนั้นนะก็คือเราได้เปิด Burst War แล้วเอา soul core ไปวาง ride หรือยังนะครับก็ถ้าทำได้นี่มันจะทำให้อามาเทสึนี่ god มาก ก็จะทำให้มันไม่รับผลอีกฝ่ายนะครับผมก็จะทำให้การตีครั้งนี้ก็คือตี4 gem นะครับผมแล้วก็ห้ามใช้ burst ห้ามใช้ magic ใช้ได้อย่างเดียวคือ Accel นะครับผมซึ่ง Accel นี่ถ้าไม่ใช่ Accel ประเภทที่แบบว่าขอ turn หรือ ถ้าไรตรงกับสีขอ turn ก็ไม่รอดนะเนาะก็เอาง่ายก็คือ Accel ที่จะทำให้รอดก็จะมีอย่างเดียวก็คือ Accel ที่ทำให้เรียกว่าไง ไม่เจ็บ <laughs> อย่างนี้ดีกว่าไม่เจ็บจากการตีของ spirit cost 4ขึ้นไปนั่นแหละแค่ Accel นั้นอย่างเดียวที่จะทำให้รอดนะครับผมคือถ้าเป็น Accel อย่างอื่นอย่างเงี้ยก็คือมันจะทำให้มันจะทำอะไรอามาเทสึไม่ได้ไงนอกจาก Accel ที่ทำยังไงก็ได้ให้มันเชิญได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็มีแต่สีขาวแหละก็จะทำอะไรอามาเทสึไม่ได้ถ้าสมมติ combo ติดจริงๆนะแบบ combo แบบ สุดของ deck นี้เลยก็คือเราติด seal ได้ลงอามาเทสึแล้วก็มีไอตัวนี้เลเวลตันคือความจริงยังไม่ใช่สุดหรอกสุดก็คือ ลงอามาเทสึไม่ติดชิลติด seal ลงอามาเทสึแล้วก็ลงจัดเมนดากอนิตามลงดาบมาปักเวลตันนะครับผมก็ตี นั่นแหละ แล้วก็ถ้าในกรณีนี้ไม่แนะนำว่าให้เอาไอ้ดาบอะไป brave กับ จัดเมนนะครับในกรณีที่ทำ combo สูงสุดได้ให้ brave กับอามาเทสึเนื่องจากอามาเทสึมันมีเอฟเฟกต์ไม่รับผลนะครับจะทำให้เรียกว่าไงการตีครั้งนี้ยังไง brave ก็ไม่หลุดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เพราะว่าถ้าสมมติเราบังเอิญ เอาไม่ใช่บังเอิญหรอกตั้งใจโง่แหละเอาไป brave กับไอ้จัดเมนดากอนิสเนาะแล้วก็เราเกิดการตีไปแล้วอีฝ่ายอย่างเงี้ยแบบใช้ Accel ทำให้จัดเมนหายไปทำให้ดาบหลุด brave อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ magic แล้วก็ใช้ เรียกว่า burst ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ combo สุดๆก็ประมาณนี้ก็คือถ้าตี4 gem ไปแล้วก็ยังไม่ตายนะครับผมถ้าตี4 gem ไปยังไม่ตายเรามีไอตัวนี้นะครับแต่ ขอเข้าก่อนไอ combo สูงสุดอ่ะการตี4 gem ยังไม่ใช่นะครับผมก็คือถ้าเราได้ combo สูงสุดอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไหมแบบซิลมีตัวนี้มีตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้ แนะนำให้เอาตัวนี้ตีก่อนเพื่อใช้เอฟเฟกต์เรียกขอ turn มานะครับผม พอใช้ ขอ turn ได้โอเคตอนนี้สบายละ ทำให้แบบเราได้ตีแบบ4 gem 2รอบอะไรเงี้ยแบบเต็มเต็ม turn อ่ะอีฝ่ายหมดทางสู้อะไรประมาณนี้ combo สูงๆก็คือประมาณนี้ก็เล่นแบบฟาร์มคอ ใช่ฟาร์มคอไปแล้วก็ฟาร์มคอฟาร์มจั่วมันไม่มีอะไรมากสำหรับ deck นี้นะ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรพูดแล้วมั้ง ก็มันไม่มีอะไรแล้วก็มีการ์ดเตะการ์ดใน deck มีการ์ดเตะ6ใบ แล้วก็มีการ์ดทำลาย Nexus ไอตัวนี้สำคัญนะ อย่าเพิ่งแบบว่าถ้าอีกฝ่ายยังไม่มี Nexus นี่ก็อย่างน้อยก็เก็บไว้สักใบหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งจากเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละ หากใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ